ครับวันนี้ก็มาเก็บข้อมูลของ มะเดื่อฝรั่งแล้วครับผม ต้นนี้ครับใบใหญ่ๆแบบนี้ สายพันธุ์ ออสเตรเลียครับ วันนี้ครบสามเดือนแล้วครับผม นับตั้งแต่รับกิ่งตอนมาเลย เมื่อคืนฝนตกหนักครับผม ก็สภาพ แต่เดี๋ยวก็ปกติครับ ใบก็เป็นโรคบ้าง เป็นราสนิมครับ ปกติของ หน้าฝนครับ นี่ครับผม ออสเตรเลีย พอรับมาแล้วผมก็จะ มาเขียนวันที่ไว้ครับ ก็คือวันที่ได้รับกิ่งตอนนะครับ วันนี้ก็ครบ สามเดือนเต็ม ยัง ไม่ติดผลครับ ยังไม่มีตาผลโผล่ออกมาให้เห็น แต่ว่าโตดีครับ เจริญเติบโตดี เดี๋ยวอีกยังมีอีกต้นหนึ่งครับผม รับมาพร้อมกันคู่กันเลย ต้นนี้ครับ แต่ว่าโตสู้ออสเตรเลียไม่ได้ ต้นนี้ บาวตุรกีครับ ใบเก่าเขาร่วงไปหมดแล้วครับ อันนี้จะเป็น ใบชุดใหม่เพิ่งขึ้นมาครับ ก็ กำลัง เริ่มตั้งตัวแล้วครับผม นี่ครับ บราวตุรกี รับมาคู่กันเลยครับ จาก อ่า สวนเดียวกันเลย บราวตุรกีผมเคยปลูกแล้วครั้งหนึ่งครับ อร่อยครับ ตอนนั้นถมถมที่ทับไปแล้วครับ เป็นที่มันตรงที่เก่าครับ ก็เลยเอามาปลูกใหม่ ปลูกใส่กระถางไว้ก่อน วันนี้ครบ สามเดือนก็เดี๋ยวก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ให้เขาครับ เพราะตั้งแต่ปลูกยังไม่เคยใส่ปุ๋ยเลย ใส่ปุ๋ยตอนผสมกับดินครั้งเดียวครับ ออสเตรเลีย น่าปลูกครับผม